ก็ผ่านมาครึ่งทางละอย่างที่รู้สึกในหลายๆตอนแหละคือตัดตัดส่วนไหนบ้างอ่ะผมไม่รู้หรอกแต่แค่รู้สึกว่าในหลายๆช่วงอ่ะมันดูเร็วเออมันดูแบบว่าดูเร่งรีบเกินไปซึ่งถ้าถามว่าสำหรับผมมันดูแย่ไหมไม่ได้รู้ไม่ได้รู้สึกว่ามันติดขัดหรืออะไรนะเออแต่ถ้าเกิดนั่นแหละมองในมุมจริงจังมันก็ดูเร่งไปหน่อยตอนนี้ผมว่าดีมากเลยนะตอนที่เจ็ดเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ดีมากๆเลยนะในเรื่องนี้แต่จะว่าคู่นี้พูดคุยกันเออเปิดใจพูดคุยกันส่วนหนึ่งแล้วก็เลยทำให้ลดความซึนหรือทะเลาะกันน้อยลงแล้วก็ระหว่างทางที่ผ่านมาก็จะมีการเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองให้อีกฝ่ายได้รับฟังมากขึ้นมันก็เรียกว่าความสัมพันธ์มันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆตามเวลาแล้วเนาะในตอนนี้ผมว่ามันยิ่งพัฒนาเร็วขึ้นอีกสำหรับเรื่องของแหวนอย่างที่แม่ของอาคาเนะบอกอาคาเนะเนาะแบบเออแหวนมันเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นสิ่งที่เอ่อแสดงเกี่ยวกับความรักไซโต้ก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อซื้อแหวนมาให้อาคาเนะซึ่งในส่วนนี้อาคาเนะก็เข้าใจว่าไซโต้อยากจะจะเรียกไงเดี๋ยวปองดองแล้วกันเออเรียกว่าปองดองแล้วกันซึ่งอาคาเนะก็เข้าใจความสำคัญของแหวนอยู่แล้วแล้วไซโต้ก็ซื้อแหวนให้อะเนาะเพราะนั้นมันก็เลยเป็นของที่ค่อนข้างสำคัญมากๆซึ่งผมก็คิดว่าหลังจากนี้แหละอาจจะยิ่งพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นแบบก้าวกระโดดผมมั่นใจเลยว่าหลังจากนี้มันจะก้าวกระโดดขึ้นไปอีกอย่างน้อยก็น่าจะทะเลาะกันน้อยลงอะ <laughs> แล้วก็เรื่องของชิเซมีอะไรที่แบบแปลกใหม่ขึ้นมาอีกแล้วไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยคือเรื่องที่ป้าของไซโต้ซึ่งเป็นแม่ของชิเซใช่ไหมแค่มองก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ป้าของไซโต้ตั้งใจจะทำคือกะให้ชิเซแต่งงานกับไซโต้ซึ่งถ้ามองในมุมที่อาจจะมองในมุมธุรกิจเหมือนกันก็ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เพราะว่าชิเซก็ดูเป็นเด็กที่ฉลาดขอบข่ายมันก็บริษัทใกล้ๆกันด้วยถูกปะผมไม่ค่อยไอจำเรื่องบริษัทอะไรผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยชัวร์แต่ขอบข่ายบริษัทหรืออะไรเงี้ยผมว่าถ้าได้คนที่แบบเออฉลาดอย่างชิเซหรือไซโต้มาอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันไม่คาดคิดเกินไปหน่อยสำหรับผมอะ <laughs> ซึ่งที่ปู่กับย่าเลือกอาคาเนะเนี่ยผมว่าน่าจะมีเหตุผลแหละผมว่ามันไม่ใช่แค่การที่เพราะเออเป็นหลานแล้วก็เลยแบบอันนี้ไปเลยจบๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่ใช่อะผมคิดว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแต่ในเรื่องมันดูมีความแบบดูมีทรงจะตึงๆในอนาคตด้วยนะก็เลยคิดว่าอาจจะมีเหตุผลอะไรก็ได้เพราะว่าปู่ปู่ไซโต้แม่งไม่ใช่คนโง่อะเรียกว่าเป็นคนบ้าประมาณนึงเลยแหละเพราะฉะนั้นท่านก็น่าจะมีเหตุผลอะไรทุกอย่างแหละซึ่งก็เรื่องส่วนนั้นก็ช่างมันแล้วกันขอโฟกัสกับคู่นี้ก็พอละ <laughs> นั่นแหละเราโฟกัสแค่คู่หลักพอคือจริงๆก็รู้สึกสนุกทุกสัปดาห์แหละเออสนุกทุกสัปดาห์แหละแต่ว่านั่นแหละที่พูดไปว่าชอบสัปดาห์นี้เป็นพิเศษถ้าเอาแค่ในเรื่องในเรื่องเรื่องเนี้ยตอนที่เจ็ดผมให้ขึ้นไปอันดับหนึ่งเลยแบบว่ามาลงตัวไม่ว่าทั้งเรื่องทะเลาะกันผิดใจกันคุยกันทุกๆอย่างแล้วก็ลงมามันจบที่ตรงแหวนผมว่าเป็นการจบครึ่งซีซั่นที่ดีเลยแล้วก็รอดูแล้วว่าครึ่งหลังนี้จะทำอะไรกันซึ่งจากการคาดคะเนแล้วน่าจะหวานนะถึงแม้ว่าจะหวานกันตั้งแต่แรกๆแล้วก็เถอะ <laughs> ถึงแม้จะหวานกันตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวได้มีหวานอีกแน่ๆเก้าเต็มสิบฮะ ละ จ้ะเนวากาเตรุเอ